ทักทายกันยามเช้านะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวพามาดู อัปเดตโชคเก้าชั้นหน่อย วันนั้นพาดูตอนมืดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาดูตอน ที่มัน มีแสงหน่อยเนาะว่า อัปเดตเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ ไม้โตไม่ทันนะคะ พี่ๆหลายๆท่านก็มีถามอยู่ว่า เมื่อไหร่จะมีลูกไม้ตัวใหม่ๆมาแบ่งกันบ้าง ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังขึ้นฟอร์มกระถาง5 นิ้วให้อยู่นะคะ ก็จะอัพจากแบบนี้นะคะ ทุกคน อัพจากแบบ3 นิ้วอย่างนี้นะคะ นี่3 นิ้วมาขึ้นมาเป็น5 นิ้วนะคะ ก็จะเริ่มได้ฟอร์มแล้ว แต่ว่าก็ยัง รอรากเขาเดินอีกสักหน่อยก่อนนะคะ นี่รากยังแข็งแรง ไม่พอที่จะ พร้อมที่จะเดินทางเนาะ นี่อย่างนี้นะคะ ก็ อัพจาก3 นิ้วแบบนี้แหละก็ขึ้นมาเป็น5 นิ้ว นะคะ ไซส์ก็จะ เดี๋ยวพาพี่ๆอัปเดตก่อน เนาะ ก็มีอยู่หลายตัวนะ ก็จะมีไม้ม่วงไม้แดงนะคะ เนี่ยอย่างนี้ ก็สวยนะ ก็พยายามเก็บหน้าไม้หลายๆแบบหลายๆหน้ามาให้เล่นกันนะคะ แล้วก็บางตัวเราก็อาจจะเก็บเองด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหัวไม้นะที่คัดมาแล้วก็เอามาฟอร์มไว้นะคะ อันนี้แบบ ดูใบเขาจะ ขรุขระหน่อย คือเขาจะมีมิติของใบนะ แต่ว่าด่างทุกใบเลยนะ นี่เป็นไม้สีแหละทุกคน เป็นไม้สีคัดหัวไม้มานะ เป็น ไม้ม่วงไม้แดงอย่างนี้นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นไม้ที่ขึ้นฟอร์มไว้แล้ว เนี่ยรอโตนะคะ มีบางต้นที่เริ่มโตแล้วนะคะพี่ๆ มีบางต้นที่เริ่มโตบ้างแล้ว อย่างต้นนี้คือแบบโตไวมากอัพพร้อมกัน อันนี้เป็น นี่นะคะ ต้นนี้เป็นตัวไม้แดงบวกไม้ม่วงนะ รหัสดีนะคะ นี่ เริ่มแบบ เริ่มสะดือดำม่วงมาแล้วนะ สะดือดำม่วงมาแล้ว แต่ด่างเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่เขาเริ่มกัดสะดือดำม่วงแล้ว นี่นะคะ อันนี้โตแล้ว ล้นกระถางแล้ว นี่เริ่มขอบใบเริ่มมีสีม่วงแล้ว เห็นไหม เริ่มมีสีม่วง อันนี้เขาจะเป็นไม้ม่วงแดงนะ เป็นลูกไม้ตัว New Hybrid ตอนนี้เราพยายามเริ่มคัดหาไม้ที่เป็นตัวลูกไม้ที่เป็น New Hybrid มาแบ่งนะคะ เอามาฟอร์มไว้นะอย่างเงี้ย อย่างต้นนี้สวยนะ น่ารัก เขาจะคล้ายๆแบบ ทรงแบบเดี๋ยวดูชัดๆก่อนนะ จะแบบใบกลมไหม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นใบกลมทั้งหมดเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันสลับกัน เป็นใบกลมใบเงี้ยค่ะ ปลายใบกลม แล้วก็มาสลับปลายใบออกยาว แล้วก็ต้องดูใบใหม่ แต่ดูว่าฟอร์มเขาน่ารักดี เนี่ย เป็นไม้แบบ อย่างตัวนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะ เป็นตัว New Hybrid น่าจะเป็นชุดผสมของ คล้ายๆเงินหนาไหมทุกคนบอกไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่กล้าฟันธงขอเรียกเป็นลูกไม้ก่อน แต่คือภาพที่ชัดเจนเลยก็คือพื้นสีขาวนะ พื้นสีขาวแล้วก็เส้นกระดูกเขาจะเป็นสีชมพูอ่ะ มันสวยมาก ต้นนี้ ขอเก็บดูฟอร์มไว้ก่อนนะ แล้วใบเขาจะสลับสลับ ใบเขาจะสลับสลับเห็นไหม จะมีใบแบบ ใบอ้วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็สลับใบมน ปลายใบมนมนน่ะ ทุกคน ก็สวยไปอีกแบบนะ ต้นนี้สวยไปอีกแบบ เดี๋ยวลองฟอร์มไว้ดูก่อน ขึ้นกระถาง5นิ้วไปแล้ว แต่ระบบรากก็โอเคนะ ระบบรากก็โอเคนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว ไม้เมล็ดเหมือนกัน แต่ด่างแบบเป็นลาย marble นะคะ marble ลายใหญ่ๆนะ แล้วก็ออกเป็นสีแบบ สีม่วงชมพูอ่ะ อันเนี้ยม่วงชมพูนะ แต่ใบเขารูลักษณะเขาจะเป็นใบที่ซ้อนกันอ่ะ เห็นไหม คือใบนี้ ใบบน ซ้อนๆกัน คือเขาจะไม่เรียงสับวางนะ เห็นไหม ก็จะซ้อนกันแบบนี้ ใบนี้ก็จะซ้อนกัน แปลกไปอีกนะ อันนี้ก็เก็บไว้อยู่ ข้อสั้นๆ ทุกคน ต้นเนี้ย ข้อสั้นๆเลยสวย อันนี้สีสวยนะคะ สีเริ่มมาแล้ว สีเริ่มมาแล้วนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ มีบางต้นก็อาจจะพอแบ่งได้นะ แต่ว่าแบ่งได้ไม่ทุกต้นนะคะ พี่ๆ แบ่งได้ไม่ทุกต้นนะ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นลูกแบบ อันนี้ลูก M1 ตอนนี้ไม้ยอดฮิตเลยนะ ลูก M1 เขาจะเป็นไม้แดง นะคะ ตัวแม่เขาอะ M1 จะเป็นไม้แดง แต่ต้นนี้เป็นตัวไฮบริด M1 นะ นี่ เห็นไหม ลายสวยเลยนะคะ แล้วก็แบบ หน้าใบมีมิตินะ ใบอ้วนๆ ตัวเนี้ยลูก M1 ดู ต้นนี้คือสวยเลยแหละ ลายดี ขึ้น5นิ้วไว้แล้ว รากก็เริ่มเดินละ รากเริ่มเดินแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ม่วง เห็นไหม สีเริ่มมาแล้ว ลูกไม้ม่วง สีเริ่มเข้าแล้ว สีเริ่มเข้าแล้วแดดเริ่มหุบอีกแล้ว นะคะแดดแดดฝนฝนนะช่วงนี้ก็เลยตัดสินใจเอาเข้าร่มเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวยุบหมด โดนน้ำฝนแล้วก็ไปโดนแดดยุบแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้คือเอาเข้าร่มแล้วสีก็จะมาบางๆหน่อย เพราะว่าไม่ได้โดนแดดชัดเท่าไหร่อันนี้ก็อยู่กระถาง5เหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัว ลูกรหัส PM ก็จะเป็นไม้ม่วงนะคะม่วงแดงนะ รหัส PM เป็นไม้ม่วงแดงเป็นตัว New Hybrid นะคะ New Hybrid เหมือนกัน ถ้าชอบแบบตัว New Hybrid นะตัวใหม่ๆหน้าใหม่ๆก็ลองดูนะคะลายแบบนี้ถ้าใครชอบก็ลองดูแล้วกันเนาะ ลองทักมาแต่ตอนนี้คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไม้ที่ฟอร์มอยู่นะคะอันนี้คือเลสนะคะลูกเลส จะเป็นหน้านี้นะมีหลายหน้านะลูกเลสมีหลายหน้านะคะ เป็นหน้าดั้งเดิมก็มี อันนี้คือเป็นแบบตัวลายด่างสเตีย ด่างลายสเตียนะจะเป็นแบบ ลึกทุกใบนะด่างสวยทุกใบเลยด่างแบบเสถียรอะ ลายสเตีย อันนี้จะเป็นแบบ เลสอีกต้นหนึ่งแต่ตัวนี้คือเป็นหน้าดั้งเดิม นี่ เลสนะคะเป็นลูกเลส เริ่มเปิดด่างมาแล้วแต่รอเข้าสีนะ กระดูกดำมาแล้วนะทุกคนกระดูกสะดือเริ่มดำมาแล้วนะอันเนี้ยลูกเลสเขาจะเป็นสไตล์นี้คือเขาจะเข้าสีช้าหน่อย เข้าสีช้าแต่ว่าด่างรอแล้วทุกคน ด่างรอแล้วอันนี้คือสไตล์เลสนะ สไตล์เลสถ้าแบบ เป็นตัวเลสผสม อ่ะให้ดูนะคะถ้าเป็นตัวเลสผสมก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เลสผสมนี่ เขาจะแบบด่างซึมๆนะคะด่างซึมๆเข้าลึกๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัว รหัส C รหัส C คือจะเป็นตัวไม้ม่วงกับเลสนะคะผสมกันเป็น New Hybrid ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้หน้านี้มา จะได้หน้านี้มานี่ ด่างมาแบบซึมๆเลย เห็นไหม อันนี้แบ่งได้นะถ้าใครชอบนะคะ ถ้าใครชอบเป็นไม้ม่วงแดงนะคะเอาไป ถ้าใครมีสแลนนะคะก็เอาไปเลี้ยงไล่แดดเอานะเพราะเบาตรงนี้ไม่มีสแลนนะคะทุกคนเลี้ยงข้างกำแพงนะ อาศัยแบบแสงธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็ ต้องวางแบบหลบแดดจัดนิดนึงว่าจะไม่ไว้แดดร้อยนะอันนี้รากเดินเรียบร้อยนะคะรากเดินร้อยเรียบร้อยแล้วแข็งแรงนะต้นนี้ จะล้น5นิ้วแล้ว ต้นนี้จะล้น5นิ้วแล้วถ้าใครรับนะคะต้นนี้แบ่งที่450นะ อันนี้จะเป็นลูกเลสนี่ฟอร์มจะประมาณนี้สวยนะ หูยกเลยหูม้วนยกเลยนะด่างแบบนี้นะคะ ด่างซึมๆสีเริ่มมาแล้วนะนี่ อันนี้เปิดใบใหม่ ก้านแบบแดงส้มมาเลย นี่ อ่ะฟอร์มแบบนี้นะคะถ้าใครชอบก็ ทักมาได้นะคะอันนี้แบ่งนะกระถาง5นิ้วนะคะ ต้นนี้กระถาง5นิ้วถ้าใครชอบทักมาได้เลยนะคะ ดูต้นนี้นะคะอันนี้เป็นไม้เหลืองส้มแดง เหลืองส้มแดงนะคะนี่เป็นไม้เหลืองส้มแดงต้นนี้สวยล้นกระถาง5นิ้วแล้วอันนี้แบ่งได้นะ ต้นนี้แบ่งได้นะคะ นี่ แป๊บหนึ่ง นี่ฟอร์มประมาณนี้ ต้นนี้แบ่งได้สีเริ่มแบบเห็นไหม เริ่มวิ่งตามเส้นกระดูกแล้วจะเป็นไม้เหลืองส้มแดงนะคะสำหรับต้นนี้เปิดใบใหม่มาอย่างจึ้งเลย ล้นกระถาง5นิ้วแล้ว นี่ ต้นนี้แบ่งที่490นะ490ดูระบบรากทุกคน รากใหญ่บึ้มๆเลยอันนี้เอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าล้น5นิ้วแล้วนะคะต้นนี้แบ่งได้ต้นนี้แบ่งได้490ไม้เหลืองส้มแดงถ้าใครหาอยู่นะ มันไม่มีแสงอะ่ะ มองไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ อ่ะ ต้นนี้ก็พอแบ่งได้นี่ สีจะได้แบบนี้เลยแบบ เป็นไม้เนื้อแท้เป็นไม้ดำนะแม่ดำแล้วก็มาเข้าเหลืองส้มแดงแบบนี้นะ สีเข้มแน่นอนนะคะดู
เป็นอะไรลูก สดชื่นเลย
นี่ประมาณนี้ ใครชอบก็ลองทักมาดูได้นะคะชอบลองทักมาดูได้ ถ้าใครหาอยู่เนาะวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาแบ่งเยอะนะเพราะว่าไม้มันโตไม่ทันมาดูต้นนี้นะคะอันนี้เป็นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ไซส์แม่นะคะไม้ใหญ่ไซส์แม่ล้นกระถาง6นิ้วไปเรียบร้อยแล้วอันนี้กระโดดขึ้นไป10หรือ12นิ้วหรือกระถางแอร์พอร์ตได้เลยดูระบบราก ไม่รู้จะม้วนไปไหนแล้วอันนี้คือกระถางตันแล้วต้องเปลี่ยนแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่ามันไม่มีที่จะให้เปลี่ยนกระถางใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะคะอันนี้เป็นฟอร์มไม้จริงๆเป็นฟอร์มไม้แคระทีนี้ช่วงที่ฝนตกชุกๆนะคะเขาก็จะยืดออกมาหน่อยแต่ก็ยังได้ฟอร์มที่สวยอยู่นะคะอันนี้เป็นฟอร์มไม้แคระทุกคนดูแบบทรงเก่าก้านเขาจะยกนิดหน่อยแต่เขาเป็นไม้แคระนะ ใบจะเป็นทรงกลีบบัวลายฉลับแบบนี้ แล้วดูเขาเปิดฟอร์มมาสวยมาก นี่ ต้นนี้นะคะถ้าใครรับนะถ้าใครชอบนะต้นนี้แบ่งให้เลยนะ ถ้าใครชอบลายสวยๆแบบนี้ อันนี้ไว้รอดูหน้าหนาวนะน่าจะจึ้งมาก แล้วใบใหม่เปิดมาแบบนี้ ต้นนี้แบ่งที่1,300นะ นี่ต้นนี้แบ่งที่1,300นะคะกระถาง6นิ้วแต่มันล้นแล้วนะคะพี่ๆเอาไปขึ้นแอร์พอร์ตได้เลย ต้นนี้แบ่งให้เป็นไม้ฟอร์มแบบ ใบทรงกลีบบัวนะคะ แล้วใบดก ฟอร์มแบบนี้ นี่ ต้นนี้แบ่งที่ 1,300 บาทนะคะ นี่ค่าส่งแบบ80 บาทมาเหมานะ ค่าส่งขอ80 บาทนะคะตลอดการเดินทางต้นนี้สวย ถ้าใครจะรับแบบไปตั้งไว้สวยๆแล้วอัพกระถางโชว์พร้อม ตั้งแม่เลยต้นนี้เหมาะมากๆรู้ดูใบใหม่มา ใบใหม่สวยจัด เห็นชัดไหม นี่ แบบนี้ ต้นนี้สวยทุกคน ถ้าจะเอาไปทำแม่ต้นนี้บอกเลย เด็ดเด็ดอีกหนึ่งต้น เด็ดอีกหนึ่งต้นนี่ ดูลายก่อน สวยมาก ต้นนี้แบบ ลายดีสีกำลังสวยนะสีกำลังสวยพอดีพอดีแล้วเปิดใบใหม่มาโอ้โห อาเชียต้นนี้ 1,300 บาทนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะ สวยไหม ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบแบบมือใหม่หัดเลี้ยงถ้าเกิดเอาตัวเล็กๆไปนะคะกดตุยรับต้นนี้ไปเลย แล้วไปเปลี่ยนกระถางนะคะจริงเป็นฟอร์มไม้แคะเดี๋ยวต้นแม่เขาเป็นยังไงนะจะให้ดู อ่ะจะให้ดูต้นแม่ที่ดูที่มุมคลิปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดต้นแม่ให้ดูว่ามันหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ พี่ดูที่มุมแคปไอ้มุมคลิปประกอบการตัดสินใจไปด้วยเลยเนาะ สำหรับต้นนี้นะคะ 1,300 บาทใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะสำหรับต้นนี้สวยมากๆต้นนี้สวยมากๆสีประมาณนี้อันนี้โดนแดดจัดไปหน่อยนะก็เลยแบบสีซีดไปเลย สีซีดไปเลยนะคะ พอฝนตกชุกเสร็จแล้วก็แดดจัดแบบเนี้ยโอ้โหไม้ ดีที่ ไม่ไหม้ <laughs> นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะต้นนี้แบ่งให้นะคะต้นนี้แบ่งให้เผื่อใครชอบเนาะ นี่ ให้ดูฟอร์มแบบนี้นี่ ฟอร์มอย่างนี้นะคะ มาดูไม้แคระอีกต้นหนึ่งนะคะไม้ฟอร์มแคระอีกต้นหนึ่งต้นนี้เป็นไม้จริงๆเป็นไม้เหลืองส้มนะมันจะเข้าชมพูก่อนกระดูกสวยอันนี้เป็นฟอร์มไม้แคระนะ อยู่ในกระถางไซส์6 นิ้วนี่ฟอร์มไม้แคระ อันนี้นะคะต้นนี้ก็เหมาะสำหรับ พี่ๆที่อยู่ มีพื้นที่น้อยนะคะอยู่ตาม ห้องพักคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์อย่างนี้นะคะก็อันนี้เหมาะเลย อันนี้เหมาะเลยนี่เริ่มเข้าสีแล้วเขาจริงๆเขาจะเป็นไม้ส้มนะ ส้มออกแดงๆนะคะแต่เป็นส้มจัดแหละไม่ถึงแดงนะต้นนี้ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อมานะคะเป็นไม้แคระ แล้วดูฟอร์มดิ แล้วไม้แยกหน่อฟอร์มเตี้ยขนาดนี้ทุกคนใบกระจายเลยนะ นี่ต้นนี้แบ่งนะคะต้นนี้แบ่งสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยนะคะมีพื้นที่น้อยชอบไม้ทรงกระชับใบดกๆต้นนี้ก็เอาไปเลี้ยงได้เปิดใบใหม่มาสวยมากดู เปิดใบใหม่มาสวยมากแล้วลายแบบนี้ ลายสวยแล้วใบเป็นพุ่มอย่างนี้ทุกคน ใบเป็นพุ่มๆอย่างนี้นะคะต้นนี้แบ่งที่990นะคะ990เป็นไม้แคระนะเป็นไม้สายของ อันนี้เป็นไม้สายของพี่บิ๊กส่วน ABC Pan นะแบ่งหน่อพี่บิ๊กมานะคะนี่ แบ่งหน่อเขามานะสวยมากอะต้นเนี้ย ดู ใบนี้นะคะมีตำหนินิดหน่อยโดนน้ำฝนแล้วก็โดนแดดจัด เป็นแบบนี้ตำหนินิดนึงนะ แต่ใบอื่นๆก็คือสวยงาม และได้ทรงแบบนี้990ใครชอบนะคะต้นนี้แคปหน้าจอมาได้เลย กระถางไซส์6นิ้วเป็นไม้ทรง compact นะ ทรง compact นะคะแล้วก็ลายแบบนี้ลายดีเลย ตอนโตสีเขาจะให้เป็นเหลืองส้มแล้วก็ออกจะไปแดงส้มแดงแต่ไม่ใช่เป็นแดงจัดนะเป็นเหลืองส้มแดงแบบสว่างๆนะคะ ฟอร์มดีนะตัวนี้ เป็นทรง compact อันนี้เหมาะสำหรับคนที่พี่ๆที่มีพื้นที่น้อยนะคะมีพื้นที่น้อยอยู่ตามอพาร์ตเมนต์คอนโดอย่างนี้นะคะหรือว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมที่มีพื้นที่น้อยอันนี้ เอาไปเลี้ยงได้นะคะ เลี้ยงข้างกำแพงเลี้ยงข้างแบบ ที่โดนแดดไม่ใช่แดดร้อยอ่ะได้เลยนะคะมีแดดแสงลำไรอย่างนี้ได้นะคะนี่ ตัวนี้อันนี้บาวก็เลี้ยงข้างกำแพงนะเขาก็จะได้ฟอร์มประมาณนี้แหละนี่ เป็นไม้ทรงแคระนะคะทรงแคระอันนี้มาค่ะสายปั้นใครจะเอาไม้ตัวนี้ไปปั้นอ่ะลองดูลายก่อนนะ ลองดูลายกันก่อนนะคะ ลายก็จะประมาณนี้เดี๋ยว ขอเอาอันนี้บังหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นอะ อันนี้เป็นต้น แม่อ่ะเห็นไหม นี่ อันนี้ลายแบบนี้แต่เป็นไม้ใบนี่ ตัวใบใหม่กำลังเปิดขึ้นมาแล้ว หลอดใหม่กำลังเปิดขึ้นมาแล้วด่างสวยซะด้วยนะอันนี้สายปั้นถ้าใครชอบต้นนี้นะคะให้ที่200อ่ะ เบาๆเลย อันนี้แบ่งให้200เป็นไม้แบบสายม่วงดำนะ ม่วงดำแล้วลายดีแบบนี้ อันนี้เขาก็จะคล้ายๆนะคะอันนี้คือพูดถึงเรื่องสีและเรื่องลายนะเขาก็จะคล้ายๆกับต้นนี้เห็นไหม สีลาย เป็นลายมาเบิลแบบกว้างๆนะจุดๆเม็ดๆจุดๆกว้างๆนะแต่อันนี้เปิด หลอดใหม่มาแล้วนี่เห็นปะ อันนี้ให้เป็นในราคาไม้ใบเดียว เพราะว่าเดี๋ยวฟอร์มใหม่เอาไปฟอร์มกันใหม่นะสำหรับสายปั้นนะคะต้นนี้200อะ แบ่งให้เบาๆ1ต้น200 บาท อ่ะลายแบบนี้นะคะพี่ๆท่านไหนชอบดู detail กันก่อน ดู detail กันก่อนนะคะแล้วก็ เรื่องสีนะคะพี่ไปไล่ปั้นฟอร์มกันเอาเพราะว่าอันนี้เขาเป็นไม้โทนม่วงดำม่วงดำแต่ลายมาแล้วนะคะ ลายมาแล้วเรียบร้อยนี่ marble แบบนี้แล้วหลอดใหม่มาแล้วด้วย ใครชอบแคปหน้าจอมาได้นะคะแล้วก็ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วก็ ฝากติดตามอีกช่องทางนึงนะคะในเพจ Facebook นะคะเดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็มุมคลิปนะคะพี่ๆสามารถเข้าไปแอดแล้วก็เข้าไปติดตามในช่องนั้นได้เลยเนาะ อ่ะอันนี้ให้ดูก่อนนะคะอันนี้มาแบ่งกันเบาๆสำหรับสายปั้นนะ มีแบ่ง2ต้นสำหรับสายปั้นอ่ะต้นต่อไป อ่ะต้นต่อไปคือต้นนี้อันนี้เป็นลูก M1 แล้วลายฉลับเปิดมาอย่างนี้นะคะลายมาแล้วเป็นไม้แดงนะต้นนี้เป็นไม้แดงดำเลย นะคะเปิดลายฉลับมาแบบนี้นะคะ อันนี้เอาให้ไปลุ้นไปเลี้ยงในนามไม้ใบเดียวเพราะพี่ๆต้องเอาไปปั้นฟอร์มใหม่กันเอานะคะ เอาไปปั้นฟอร์มใหม่กันเอานะคะต้นนี้ก็ให้ที่200นะ มีค่าส่งนะคะค่าส่งแบบมม80 บาทนะคะขนส่งใช้เป็นไปรษณีย์ EMS นะคะ รับกี่ต้นก็80 บาทนะคะไม่มีบวกเพิ่มนะ อ่ะนี่ประมาณนี้ เป็นไม้1ใบ เอาให้ไปปั้นนะคะแบ่งให้ไปปั้นนะคะต้นนี้เป็นลูกของ M1 เป็นลูกของ M1 นะ ลายฉลับเปิดมาแล้วลายสวยรอสีเข้าอย่างเดียวนะอันนี้เป็นไม้ดำแดงนะคะพี่ๆเราไม่ดู2ใบนี้นะเราดูแค่ใบนี้ใบเดียว ใบนี้ใบเดียวเท่านั้นแล้วก็เอาไปปั้นฟอร์มกันเอาเองนะ นี่ประมาณนี้นะคะ200 บาทเหมือนกัน อ่ะสายปั้นแบ่งให้2ต้นนะคะถ้าใครชอบก็ลองทักทายเข้ามาได้นะคะฝากติดตามด้วยในเพจ Facebook อีกนะคะช่องทางหนึ่งนะคะพี่ๆท่านไหนชอบโชคเก้าชั้นหรือบอนสีนะคะคลาเดียมแอนด์แอนโทเรียมก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะคะ มามีไม้กระถางสีมาแบ่งอีก สักต้น2ต้นแล้วกันนะ นี่ไม้กระถางสีแต่ว่าล้นแล้ว ล้นกระถางสีแล้ว มองเห็นกันชัดไหม เสียดายตรงนี้มันเป็นมุมที่เป็นเขาเรียกว่ามันอับแสง <laughs> มันพอแดดสักประมาณ10 โมง 11 โมงมันเริ่มแบบว่า แสงหลบเข้ากำแพงแล้วทุกคน อ่ะต้นนี้อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ ดีเทลแบบอย่างนี้ พี่ๆดูตามภาพเลยนะคะต้นนี้แบ่งที่200ต้นนี้แบ่งที่200นะคะเป็นไม้สีนะเป็นไม้สีแหละ นะคะนี่ เอาไปปั้นฟอร์มเอานะคะสีแบบนี้ใบอ้วนๆนะคะใบอ้วนๆ detail ของใบก็จะมีมิติหน่อยนะ ใบเขาจะทรงแบบคล้ายๆใบพลูใบโพอย่างนี้นะคะ ด่างทุกใบนะคะด่างทุกใบนะเอาไปเลี้ยงไล่สีเอานะต้นนี้นะคะ200 บาทอยู่ในกระถาง4 นิ้วใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ วันนี้มาแบ่งให้เบาๆรอไม้แบบตัว New Hybrid ตัวใหม่แล้วก็รอชุดนี้ชุดใหม่ที่รอเปิด รอแบบ รอฟอร์มก่อนเนาะนี่ มาดูต้นนี้ใบอ้วนๆอีกหนึ่งต้นเอาไม้เหลืองกันไหม เอาไม้เหลืองกันสักต้นไหมคะนี่ โอ้โหแสงตรงนี้ไม่ดีเลย แสงไม่ดีเลยนะคะไม้เหลืองต้นนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะฟอร์มแบบนี้ นี่ มองเห็นกันไหมอ่ะ ฟอร์มแบบนี้นะคะใบอ้วนๆอย่างนี้เลยแต่รอสีเข้านะแต่จริงๆต้นนี้เป็นไม้สีนะเห็นไหม สีเขาจะยังไม่สุดนะคะยังเอาไปไล่ฟอร์มได้อีกเยอะเลยสำหรับไม้กระถาง5 นิ้วต้นนี้นะคะต้นนี้แบ่งที่450 450นะคะ นี่ กระถาง5 นิ้วนะคะต้นนี้5 นิ้ว ค่าส่งก็ยังเหมือนเดิมนะคะ80 บาทแบบเหมาๆนะนี่ไซส์จะเป็นไซส์8 นิ้ว จะเป็นไซส์8 นิ้วนะคะเป็นไม้ข้อสั้นแบบนี้นะคะก้านสั้นๆเลยกระชับชิดนะต้นนี้นะคะ ต้นนี้กระชับชิดพี่ๆใบหนา แล้วก็ใบค่อนข้างที่จะแข็ง ก้านสั้นๆนะคะแล้วด่างแบบนี้ นะคะพี่ๆเอา ไปไล่แดดไล่สีเอานะนี่เริ่มตัดม่วงมาแล้วอันนี้เป็นไม้ม่วงโดยแท้นะคะเป็นไม้ม่วงโดยแท้อยู่ในกระถางไซส์8 นิ้วเลย ม่วงเข้มๆนะต้นนี้ใครชอบสาย dark สายเข้ม ต้นนี้แบ่งได้นะคะต้นนี้แบ่งที่590อยู่ในกระถางไซส์8 นิ้วนะ590ใครชอบแคปหน้าจอมานะคะ นี่ ลายเขาก็จะเป็นออกแนว marble นะคะแล้วก็ปนๆเป็นลายหินอ่อนหน่อยมีจุดเล็กๆกระจายอยู่ทั่วๆใบเลยนะคะแล้วก็จะวิ่งเส้นกระดูกเป็นสีม่วงดำมาก่อน แบบนี้นะคะโอ้แต่มันมืดเนาะ สีก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มุมนี้มืดมาก นะคะต้นนี้590สำหรับไซส์กระถาง8 นิ้วนะคะใครชอบก็แคปหน้าจอมา พี่ๆสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะแล้วก็ชอบต้นไหนสามารถแคปหน้าจอทักไลน์นะคะหรือว่าทักเพจ Facebook เข้าไปได้นะคะเข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ อ่ะนี่ต้นนี้ กระถาง8นิ้ว เอาไปเลี้ยงแบบยาวๆเลยนะกระถาง8นิ้วต้นนี้นะคะเลี้ยงแบบยาวๆเลยพี่ๆไม่ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะต้องเลี้ยงไปอีกสัก4เดือน5เดือนนะคะให้เขาล้นฟอร์มแล้วค่อย up ขึ้นเป็น Airport เลย up ขึ้นกระถางไซส์ Airport 15นิ้ว12นิ้วว่ากันไปนะคะตามสภาพพื้นที่ของพี่ๆเนาะต้นนี้นะคะ สวยนะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบ สะโพกกลมนะคะแล้วก็ไม้มีหูกว้างๆนะคะปลายใบแหลม นี่ปลายใบแหลมๆจุดลายละเอียดมากแล้วสีทุกคนอันนี้เป็นตัว New Hybrid ไม้เมล็ดอีกหนึ่งต้นนะคะข้อสั้นเลยกระชับชิดมาก อ่ะถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ทักทายกันมาได้นะคะ มาไหนๆเปิดไซส์ใหญ่แล้วเปิดอีกกระถาง8นิ้วอีกหนึ่งต้น นะคะอันนี้เป็นด่างลายฉลับเฟี้ยวๆเลยนะคะ ลายฉลับแบบเฟี้ยวๆเลยนะคะอันนี้เป็นเชื้อไม้ของสวนพลอยชนกนะ เป็นไม้ของอาจารย์นะคะต้นนี้สวยมากนะคะรอเข้าสีสีเขาจะเป็นสีส้มพีชนะคะส้มชมพูพีชสวยมากๆแล้วลาย แบบนี้ ลายแบบนี้นะคะคือลายดีมาแล้วสเตียทุกใบนี่นะสไตล์ไม้อาจารย์จะเป็นประมาณนี้นะคะลายแบบ ลายฉลับเฟี้ยวๆเลยต้นนี้นะคะ แล้วใบกลมใบอ้วนยิ่งโตยิ่งอ้วนนะยิ่งโตยิ่งกลมไม่ต้องกลัวนะคะสีเข้าแน่นอนสีมีแน่นอนตอนนี้นะคะขอบใบเริ่มมีสีแล้วนะคะลายดีรอมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ใบเต็มฟอร์มสีทิศแล้วนะนี่เอาไปเลี้ยงฟอร์มเอาอันนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ ต้นนี้แบ่งที่700บาท ถ้าใครชอบก็ทักไลน์มาได้นะคะใครชอบสไตล์แบบนี้เก็บได้เลยนะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะตัว New Hybrid อีกหนึ่งต้นสีสันสวยงามหน้าหนาวเนี่ยเขาจะออกเป็นสีส้มชมพูพีชคือจะสวยมากแล้วให้ดูลายก่อนนะคะลายจะเป็นลายฉลับแบบนี้นะคะลายฉลับแบบละเอียดมากต้นนี้ สวยงามนะคะเป็นลูกไม้เมล็ดอีกหนึ่งต้น ใครชอบแบบนี้เก็บได้นะคะ นี่ไม้ม่วงอะแบ่งอีกหนึ่งต้น อันนี้กระถาง5นิ้วอะแบ่งต้นนี้ใครชอบ ม่วงม่วงเข้มๆลายเสถียรทุกใบลายดีมาก ลายเสถียรทุกใบนะคะ นี่ กระถาง5นิ้วอันนี้รากเดินดีแล้ว รากเดินดีสีเริ่มมา ลายมีแบบนี้นะคะต้นนี้แบ่งที่450 บาท นะคะนี่น่าจะเป็นต้นสุดท้ายของ EP นี้แล้วแหละนะคะ ต้นสุดท้ายของ EP นี้แล้ว 450 ใครชอบแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณล่วงหน้าที่มาอุดหนุนกันนะคะ ไม้สวยๆนะคะ ถ้าใครชอบก็กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีโชคเก้าชั้นและบอนสีมาแบ่งกันเรื่อยๆนะ แล้วก็จะเป็นตัว New Hybrid คัดหน้าสวยๆนะคะ ลายสวยๆ แล้วก็ตัวไหนที่เป็นไม้ที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ นี่คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ